แบตเตอรี่ต่ำชาร์จอุปกรณ์คุณก่อนบันทึก เอ้ยเพื่อนฮัลโหล
เหรอ
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะทำลายเมือง
เอ้ยเอ้ยของดีของดี เก็บก่อนเอ้ย ผมไม่ได้ ผมนอน8 โมงเช้าเอ้ยใครวะเนี่ย
นาฬิกา ใส่ตัวเมียบอกโค
บอก เพื่อนบอกสถานที่อยู่แล้วหน่อย
เราอยู่ที่ที่ของมันทาโลกอะ ที่ที่ตึกมันเอียง
ฮะ
ตึกเอียงมากๆ
ตึกเอียงมากๆมันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมนอน8 โมงเช้า ผมนอนตี 5เอาไป เอ้ยใครวะ มาต่อยเราอยู่นั่นแหละ อืมอืมอืมเฮ้ยเพื่อนต่อยไม่เข้า
ไปดู ไปดู
อะไร จริงเปล่า ไม่จริง เอาใครวะ เพื่อนฮัลโหลมาหาเราดิดิโอ้ยโดนย้ำอ่ะ
จะไปเองก็โดนดิเราก็โดน
อยู่ไหนวะ เพื่อน
ไปมา
ระเบิดระเบิด
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยใคร ใครมันใช้วะ
เจริญในสัตว์ เจริญเกินในสัตว์
เจ ริญเพื่อนผมเจริญแล้ว มา ผมไม่ได้นอนเลย ขำขำมาก เราต้องตอบแชทปักแมนไปด้วยโอ้โห โคตรอุบาท เออ เออ
อุมาสกิเหรอ
อุ้ย อุมาสกิอุมาสกิโอ้โหของดีของดี
โอ้ยเหี้ยแม่งเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย แม่งเล่นเป็นเด็กยาอ่อน
เราไปขับรถแทรกเตอร์แล้วโอ้โห ไม่มีอะไรเลย โคตร โคตรไร โคตรไรโลกโคตรไรมนุษย์อะ
เอาไงเอากันเป็นไรไปเราผู้ชายทั้งนั้นจะเป็นยังไงก็เป็นกันจะไปอย่าเพิ่งครับรอ
ใครมันหัวเราะวะ
ไม่มี
โอ้ยเพื่อนระเบิด น่าจะสดชื่น เพื่อนเองอยู่ไหนอะเราหาไม่เจออีกแล้วเนี่ย
นาฬิกาที่
ระเบิด
ใส่มันเรียกว่าของจริง ไม่ไป
อะไร
ไอ้ถ้ากระโดดอะเพื่อนถ้าเราเข้าไปอยู่ในตึกแล้วกระโดดอะมันสามารถทะลุไปได้หลายชั้นเลย
อ๋อ
นาฬิกาที่กูใส่เขาเรียกว่าของ
ตอนบ่ายอากาศร้อนมากเลย ไม่ได้ร้อนนะ เอ้ยเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เราหาเองมา8 ล้านปีอะ
เราไม่รู้อ่ะ ก็อยู่ที่ตึกอ่ะ นาฬิกาที่กูใส่เขาเรียกว่าของ
เออ กรุงเทพร้อน
นี่ก็จะถูกมาบอ
โอ้ย
บอ
เราใช่ช่วยรถชีวิต โอ้ย ปักแมนป่วนอะไรวะเนี่ยเพื่อนโดนย้ำโดนย้ำ
อะไร
เนี่ยใครไม่รู้มันมาจะมา มันจะมีมอบหมายคดีจะมาฆ่าเราต่อยเลย โอ้ ตอนนี้ อ๋ออะไรวะ
ไหนไปเองกำลังโดนเล่นเหรอเดี๋ยวเราไปช่วย
แล้วเราไม่ได้โดนเล่นแล้วเพื่อนเราเล่นมันแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยมัน
เออเอ็งจะฆ่าเหรอ อ๋อเพื่อนเราโดนย้ำโดนย้ำ ขาฉีกเลยขาฉีกอืม
ไปเองต้องมองมาข้างบนด้วยและเองก็จงสรรเสริญเราถึงเราจะลงไปช่วยเอง
สรรเสริญขอสรรเสริญ
มองข้างบนเลย
ไหนวะ
ข้าจะลงไปช่วยเจ้า
โอ้ยโอ้โหซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนโอ้โห
มาดิสัตว์ นี่มึงห้าวเหรอ มึงเก่งเหรอ
ต่อยมันเลยต่อยมันเลย เนี่ยเข้าหา
มึง
เอ้ยฆ่ามันฆ่ามันเออนั่นเลยเตะเตะเอ้ย ทำร้ายประชาชนเหรอเนี่ย
โอ๊ย
โอ้ยเพื่อน
ไม่อะ
โอ้ยโดนระเบิดพลัง ระเบิดกล้ามตูด โอ้ยโอ้ยคุณซูเปอร์แมนต่อยทำไมเนี่ยโอ้ยโดนยำเลยโดนยำเลย
บ๊ายบายนะซูเปอร์แมนช่วยได้แค่นี้
เอา ไอ้ซูเปอร์แมนน่าเกลียดหนีแล้วหนีแล้วโอ้ ไอ้ซูเปอร์แมน
เจ้าจงสรรเสริญข้าอีกรอบ
ขอสรรเสริญขอสรรเสริญโอ้ย ซูเปอร์แมนมาช่วยแล้วโอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โอ้
ซุปเปอร์แมนขอบ๊ายบายเพราะว่า เอ้า
จะไปบ่ายเอาซูเปอร์แมนหนีไปไม่ได้ซูเปอร์แมนจะดี
บ๊ายบายนะ
บาย1 เมษายน
เดี๋ยวข้าจะไปช่วยเจ้าอีกเฮ้ยไปเราเจอ
2 เมษายน
อุกกาบาต
โอ้ย ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนกำลังไปหาอุปกรณ์บาต
โอ๊ยแม่ซุปเปอร์แมนโดนกัด
อุ้ยเก็บเก็บเก็บ เก็บให้หมดเก็บให้หมด
ซูเปอร์ฮีโร่ก็มีจุดอ่อน
เอ้ยโคตรเทพ มันคือปีเกิด
บ๊ายบายนะข้าจะไปแล้ว
เอา ไม่ไอซูเปอร์แมนเราโดนยับ
โอ้ยได้เดี๋ยวฉันไปช่วย
ช่วยด้วยซูเปอร์แมนขอสรรเสริญขอเออ ซูเปอร์แมนมาช่วยไม่ทัน ซูเปอร์แมนหิวแสง เอา ปลาเองโดนเอง เอา โอ้ยโอ้ย
ซูเปอร์แมนช่วยไม่ได้แล้ว
เฮ้ยซูเปอร์แมนอย่าหนี
ซูเปอร์แมนไม่ได้หนี ซูเปอร์แมน ก็มีหัวใจ บ๊ายบายนะ เจ้าผู้นี้มันแข็งแกร่งเกินไป
โอ้ยเพื่อนไม่เอ็งหนีเราไปแล้วไอ้ซูเปอร์แมนน่าเกลียด โอ้ โอ้ซูเปอร์แมน ขอสรรเสริญ
ข้าไม่เจ้า
เอ้ย
ข้ามาช่วยเจ้าแล้วต่างหาก
เฮ้อขอบคุณซูเปอร์แมน โอ้โหซูเปอร์แมนโดนยำ เบิดเลย เนี่ยผมโกรธผมโกรธ
เขาเรียกกูว่าของจริง
เอ็งใช้พลังใหม่เยอะจังวะ
ว้ายพลังมือกู
<laughs> พลังมือกู ใครโอ้ไอ้กล้ามใหญ่มันฆ่าเรา จะเป็นบ้า
ฮะ ข้ากำลังจะไปช่วย ทำไมเพื่อนกูไม่ เตะล้มเลยอ่ะ
สุดใจเกเร นี่เพื่อนหลบหลบหลบ เพื่อนหลบหลบ เอาไม่โดน <laughs> เฮ้ย
เพื่อนเองอะหลบ ซูเปอร์แมนเรียกเองไม่เองแล้วมันโดนทับ
นี่ใช้อันนี้เลย
ไป โอ๊ยโอ๊ยกูโดนเกียนโอ๊ยกูโดนเกียน
เฮ้ยผมขอโทษนะคุณซูเปอร์แมนแต่ผมต้องทำจริงๆ
ไม่ไปแล้วคือมันโดนทับอ่ะ มปลอันนี้ก็ไม่เป็นไร สอดใครไม่มาช่วยกูมึงไม่ช่วยกูมึงไม่
โอ้ยผมขอโทษครับ
ช่วยกู
ผมขอโทษครับพี่
ช่วยกู
เออ จริงมาบอย
ออกไปออกไป ฮะเฮียใครให้มึงเก็บมึงไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ
เออใช่ใช่ฆ่ามันเลยฆ่ามันตายเออ
ไปหลบไปหลบ ไปหลบ
เฮ้ยฆ่าอ้าว นี่เดี๋ยวเราทำแบบนี้ เออ ระเบิดปลาให้หมด เฮ้ยเพื่อนหลบหลบหลบเดี๋ยวเองโดน
โอ๊ย โอ๊ย แล้วไม่บอกก่อนวะ
เอาเราบอกว่าหลบอ่ะแล้วเองก็ตาย
ไม่คือเรากำลังเดินหลบและเองรีบ
ขอโทษเพื่อน
ไล่ซูเปอร์แมนไปแล้ว
ไม่ผมขอโทษซูเปอร์แมนเดี๋ยวผมทำอันนี้ให้ดูเลยเนี่ยบัวขาวบัวขาว <laughs> นี่
ไม่ไปแต่ว่าซูเปอร์แมนจะกลับไปแบบ ที่เท่กว่า
แบบเป็นบ้า
เองสรรเสริญซูเปอร์แมนแล้วเราจะลงไปช่วยเอง
อุ้ย
ถ้าเองโดนแกล้งเองจงบอกว่าสรรเสริญซูเปอร์แมน
อุ้ย งั้นเราขอไปแกล้ง งั้นเราขอไปหาเรื่องคนอื่นก่อน
ตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรเองได้เลย
ใช่ใช่เพราะเรามีซูเปอร์แมน
เท่มากอะซูเปอร์แมน
นี่ข้าวนี้เลยเออเออ ไม่มีใครทำเราได้อ่ะ
ไปถ้าไอ้โดนแกล้งเองบอกเราอะ
เฮ้ยเพื่อนเราเจอกระต่าย ไอซูเปอร์แมนมันอยู่ไหนวะมันเอาพรางตัวอยู่เนี่ย
ไปโดนแกล้งยัง
ยังไม่โดนเลยอ่ะ ตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรเราอะ เรามีแต่แกล้ง
ซูเปอร์แมนมาแล้ว
เฮ้ยซูเปอร์แมนมาทำไมเหรอครับผมไม่ได้ทำชั่วเลยนะครับเฮ้ย ซูเปอร์แมนนี่คุณโกรธผมเหรอครับเฮ้ยซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนผมทำอะไรผิด ซูเปอร์แมนผมโอ๊ย อย่าทำผมเลย ซูเปอร์แมนโอ้
ฉันจะปกป้องทุกคนเพราะฉันคือฮีโร่
เฮ้ยแกปกป้องทุกคนไม่ได้ แกน่ะเป็นเด็กขี้แพ้
<laughs>
นี่ ตบซูเปอร์แมน ระเบิดลูกสุดท้าย
งั้นแกมีระเบิดลูกสุดท้ายใช่ไหม
เอ้ยช่วยด้วยผมโดนซูเปอร์
ระเบิดสุดท้ายใช่ไหม ระเบิดลูกสุดท้ายใช่ไหม ลูกสุดท้ายใช่ไหม
โอ้ย
ท้ายแล้วใช่ไหม
ผมขอโทษครับพี่ซูเปอร์แมนผมจะไม่ทำชั่ว โอ้ย ขอโทษครับโอ้ยโอ้ย ซูเปอร์แมนผม โอ้ยเพื่อนหยุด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 ผมจะไม่ทำชั่วแล้ว โอ้ย
งั้นฉันไปก่อนนะเพราะว่าแกกลับตัวกลับใจได้แล้ว
โอเคผมไม่กลับตัวกลับใจแล้วผมจะฆ่าซูเปอร์แมน อะไรซูเปอร์แมน โอ้ โอ้ยซูเปอร์แมน ฆ่าผมทำ
แกจะกลับตัวกลับใจไหมฉันให้โอกาสแกรอบเดียว
เฮ้อฉันไม่กลับตัวกลับใจหรอกนะเพราะว่าฉันมีระเบิด ฉันจะฆ่าแกหมดโลกเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยซูเปอร์แมน แกเอ้าปาระเบิดไม่โดน โอ้ โอ้ เอ้ยผมขอโทษครับพี่ โอ้ เอ้ยผมขอโทษครับซูเปอร์แมนเดี๋ยวผม
ฉันให้โอกาสฉันให้โอกาสแกรอบสุดท้ายจริงๆ
เอา เออ ที่จริงแล้วฉันนะเป็นคนดีแต่ว่าผมเลวมากกว่า ผมมันเว้ยอะไร <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ทำอะไรเลย หนีเร็ว
อ๋อเอ็นซูเปอร์แมนถูกแล้ว
อ๋อ เอ้ย สวัสดีครับวันนี้เราจะมากระทืบคนหนึ่งวัน เอ้ยเพื่อนทำอะไรอะไรลูก เอ้ยซูเปอร์แมนผมไม่ได้ทำผิดเลยเอ้ยอย่าทำผมเลย เฮ้ย ต่อยซูเปอร์แมนเกมมิ่งโอ้ยโอ้ย อย่าต่อยผมเลย โอ้
ฉันกลับนะ
เอ้ยไอ้ ซูเปอร์แมนผู้หายตัว